สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ คอลัมน์เมืองไทย สามร้อยหกสิบ องศามานำเสนอครับ เศรษฐาเครียดไม่ฟิต ต้นเหตุจากชั้น สิบสี่ วันก่อนระหว่างที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยก่อนหน้านั้นเขาก็ได้ร่วมกิจกรรมกับชาวบ้านและหน่วยราชการต่างๆ และที่น่าสนใจก็คือ ระหว่างเดินทางตรวจติดตามการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและความยากจน และการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติด หนองบัวลำพูโมเดล ที่โรงพยาบาลสุวรรณคูหา อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู โดยเยี่ยมชมการให้บริการรถฉุกเฉินพระราชทาน รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิตอลพระราชทาน รถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ ระหว่างที่นายกรัฐมนตรีได้ทดลองใช้บริการรถโมบายคลายเครียดจากโรงพยาบาลสวนปรุง ซึ่งเป็นรถเคลื่อนที่นำหมอออกไปให้คำปรึกษาประชาชน พร้อมทดลองเครื่องไบโอฟีดแบ็กหรือเครื่องคัดกรองสภาวะสุขภาพจิต ใช้เครื่องมือวัดระดับความเกร็งของกล้ามเนื้อ บริเวณนิ้วชี้ด้านซ้ายเป็นเวลาหนึ่งนาที โดยเจ้าหน้าที่ยังได้สอบถามวันเดือนปีเกิดอายุของนายก เพื่อใช้เป็นข้อมูล และให้นายกนั่งสบายๆไม่เกร็ง หายใจปกติ และนั่งหนึ่งนาที ห้ามขยับห้ามพูด เพื่อทดสอบว่ามีระดับความเครียดมากน้อยแค่ไหน ก่อนแปลผลการสะสมความเครียด เมื่อผลตรวจออกมา เจ้าหน้าที่แจ้งนายกว่า ระดับความเครียดถือว่าเครียดอยู่ มีสภาวะความเครียด ความกดดัน ตื่นเต้นสูง ส่วนระบบประสาทดี ความ balance ของระบบประสาทอัตโนมัติทั้งสองด้านไม่สมดุลกัน แต่สุขภาวะหลอดเลือดเมื่อเทียบกับอายุแล้ว ถือว่าอยู่ในระดับดี เทียบกับคนที่อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี หลอดเลือดส่วนปลาย การไหลเวียนหลอดเลือดแดงดีมาก เจ้าหน้าที่ยังบอกด้วยว่า นายกคงออกกำลังกายประจำ จึงทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดี เจ้าหน้าที่ยังกล่าวว่า เรื่องระบบประสาทความ balance ไม่สมดุลกัน นายกจึงถามว่าผลหมายถึงอะไร เจ้าหน้าที่ตอบว่ามีเรื่องของความตื่นเต้นและมีสภาวะความเครียดสูง ระดับ very high มีความเหนื่อยล้าของสภาวะร่างกาย จังหวะนี้นายกกล่าวว่าแม่นมากเลย ขณะเจ้าหน้าที่กล่าวด้วยว่าในส่วนความฟิตของร่างกายตอนนี้ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่ พร้อมแนะนำให้นายกพักผ่อนเยอะๆนั่นเป็นผลตรวจทางการแพทย์ที่หลอกกันไม่ได้ และสะท้อนให้เห็นว่านายกรัฐมนตรีมีความเครียดสูงมากรวมไปถึงความเหนื่อยล้าหรือที่เรียกว่าร่างกายไม่ฟิตนั่นเอง อย่างไรก็ดีสำหรับความเครียดย่อมมีหลายสาเหตุทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวแต่ก็ล้วนแล้วเป็นความกดดันจนทำให้เกิดความเครียด แน่นอนว่าสำหรับนายเศรษฐาทวีสินเคยประกาศในช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ๆว่า จะทำงานแบบไม่พักและไม่เหน็ดเหนื่อย และนี่ก็น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เขาเกิดความเครียดและเหนื่อยล้าดังกล่าว ขณะเดียวกัน ด้วยสถานะที่ผิดปกติของนายเศรษฐาทวีสินเมื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อีกทั้งความพิเศษของพรรคเพื่อไทยที่เชื่อว่าไม่เหมือนพรรคการเมืองอื่นที่มีเจ้าของมีลักษณะไม่แตกต่างจากเฒ่าแก่และลูกเฒ่าแก่ที่มีบทบาทในลักษณะชี้นำสูงมาก แน่นอนว่า เมื่อพูดถึงพรรคเพื่อไทยก็ย่อมมองเห็นเงาของนายทักษิณชินวัตรและครอบครัวชินวัตร ในลักษณะเป็นเงาทาบทับเข้ามาเต็มๆและเมื่อมองนายทักษิณเป็นเจ้าของพรรคแล้วก็ย่อมมองเห็นอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรที่เป็นหัวหน้าพรรคว่าเป็นลูกเฒ่าแก่ที่เข้ามาดูแลกิจการแทนพ่อนั่นเอง ขณะเดียวกันเมื่อเป็นหัวหน้าพรรคแกนนำรัฐบาลเธอก็ไม่ต่างจากนายกเงา ถึงขั้นที่เคยหลุดปากออกมาแล้วว่านายกมีสองคน ซึ่งแทบทุกคนหากมองการเมืองไทยแบบเข้าใจและรู้ทันก็ย่อมมองออกแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะเมื่อพิจารณาจากความเป็นจริงเวลานี้ถือว่านางสาวแพทองธารชินวัตร เริ่มเข้ามามีบทบาทในรัฐบาลสูงมาก โดยเฉพาะการเข้ามาในลักษณะที่ร่วมอยู่ในคณะกรรมการชุดใหญ่ ที่ต้องจับตาก็คือรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติที่เรียกกันสั้นๆว่ารองประธานซอฟต์พาวเวอร์ ที่กำลังถูกจับตามองกรณีขอใช้งบประมาณในการดำเนินการกว่า ห้าพัน ล้านบาทโดยไม่มีรายละเอียดของที่มาที่ไปมากนัก ซึ่งงบดังกล่าวเชื่อว่าจะถูกวิจารณ์ในเรื่องความซ้ำซ้อนและความคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนอย่างแน่นอน นอกเหนือจากนี้นางสาวแพทองธารยังเป็นประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนนโยบาย สามสิบ บาทพลัสที่ถือว่าเป็นอีกนโยบายเรือธงอีกอย่างของพรรคเพื่อไทย หากพิจารณาจากบทบาทและสถานะพิเศษของคนในครอบครัวชินวัตรดังกล่าว ก็ย่อมทำให้เป็นสาเหตุสำคัญที่อาจทำให้นายเศรษฐาทวีสินเกิดความเครียดอยู่ตลอดเวลา นอกเหนือจากบทบาทนายกรัฐมนตรีของตัวเองที่มีภารกิจทางการมากมายอยู่แล้วก็เป็นได้ และหลายเรื่องเริ่มถูกวิจารณ์หนักขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกัน โดยเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งถูกโจมตีเรื่องหลุดปากตั๋วเพื่อไทยที่เกี่ยวกับเด็กฝากสสในตำแหน่งผู้กำกับที่เพิ่งแต่งตั้งใหม่ หรือแม้แต่เรื่องนโยบายแจกเงินดิจิตอล ที่กำลังถูกจับตามองว่าน่าจะล้ม เพราะจนถึงขณะนี้ยังไปไม่ถึงไหน แม้ว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีจะเพิ่งให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดหนองบัวลำพู ระหว่างการไปประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรว่า จะส่งให้คณะกรรมการกฤษฎีกาตีความภายในสัปดาห์นี้ก็ตาม แต่เมื่อฟังจากปากของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่เป็นแม่งานเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังบอกว่า เป็นแค่การส่งคำถามทางกฎหมายไปให้พิจารณาเท่านั้น ไม่ใช่เป็นการส่งร่างพระราชบัญญัติกู้เงินห้าแสนล้าน ไปให้ตีความแต่อย่างใด ถือว่ายังล่าช้าอืดอาดย้อนแย้งกับคำที่เคยย้ำว่าวิกฤตต่อเนื่องมาตลอด นอกเหนือจากนี้ยังมีเรื่องของนักโทษเทวดาคือนายทักษิณชินวัตรที่ยังรักษาอาการด้วยโรคลึกลับมานานเกินหนึ่งร้อยวันที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ ชนิดที่คณะแพทย์หมดทางเยียวยารักษาอาการให้ดีขึ้นได้เลย เพราะหากพิจารณาจากการรักษาต่อเนื่องมานานกว่าสามเดือน ถือว่าเป็นโรคที่แปลกประหลาดมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวอย่างไรก็ดีการดำรงอยู่ของนายทักษิณชินวัตรในฐานะนักโทษเทวดาในลักษณะแบบนี้ มันก็ย่อมถูกตั้งคำถามจากสังคมโดยเฉพาะในเรื่องคนไม่เท่ากัน อีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนกับว่ากลัวถูกถามอยู่ตลอดเวลา โดยที่ตัวเองก็พูดไม่ออกบอกไม่ถูกน่าจะเกิดความอึดอัด ประกอบกับเสียงเยาะเย้ยทำนองว่าอยู่ภายใต้การชี้นำของนักโทษเพราะคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลหลายคนก็มองว่ามีที่มาจากไหน ขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากบทบาทที่เริ่มเข้มข้นของอุ๊งอิ๊ง มันก็เหมือนกับหายใจรดต้นคอ ทุกอย่างเริ่มประดัง นี่อาจเป็นสาเหตุความเครียดพุ่งสูงก็เป็นได้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ